อรุณสวัสดิ์ค่ะ FC ตอนนี้ครูดาลอดมุดถ้ำขุนตาลออกมาแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟขุนตาลค่ะทุกคนนะสถานีรถไฟนะ6 โมงกว่านะคะทุกคนหยุดมาถึงสถานีรถไฟขุนตาลค่ะ แต่พอดีครูดาได้นั่งฝั่งขวานะทุกคน ก็เลยไม่ได้เห็นตัวสถานีอยู่ด้านซ้ายนะทุกคนนะนี่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะคะทุกคน ขุนตาลนะสถานีรถไฟขุนตาลเห็นไหมทุกคน ถึงแล้วค่ะ หมอกจางๆนะทุกคนใกล้ถึงเชียงใหม่แล้วค่ะแป๊บเดียวนะสถานีขุนตาลสถานีลำพูนทาชมพูลำพูนนะทุกคนนะนี่สว่างแล้วนะจ๊ะ FC ที่นี่สถานีรถไฟขุนตาล จังหวัดลำปาง มาทานข้าวมื้อเช้ากับครูดาไปด้วยกันนะจ๊ะ ที่นี่ขุนตาลจ้า